ค่ะวันนี้นะคะเราเอารถเข้าใหม่นะคะ มารีวิวกันใครที่หารถ 7 ที่นั่งรถครอบครัวอยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาจองก่อนได้เลยนะคะ จะเป็นรถอะไรเดี๋ยวเราตามไปดูกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ 1112 ออโต้นะคะ วันนี้นะคะเราจะเอารถ 7 ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวนะคะ ในราคา 300,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ มารีวิวกัน ใครที่สนใจนะคะ โทรมาติดต่อโทรมาจองกันก่อนได้เลยนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราเอารถ Space Wagon นะคะ 2.4 GT ปี 2010 นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะ ตัวนี้มารีวิวกันนะคะ ใครสนใจติดต่อกันเข้ามาก่อนได้เลยนะคะ ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าตัวนี้จะเป็นโฉมของปี 2010 นะคะ ด้านหน้าไฟไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ ไฟใสๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ข้างหน้ามีเซ็นเซอร์หน้านะคะ2จุดเลย2จุดเลยนะคะ ตัวนี้ด้านข้างนะคะ จะเป็นล้อแม็กขอบ 17 นะคะ ตัวนี้นะคะติดกันสาดมาให้แล้วนะคะ รอบคันเลยนะคะ ด้านข้างนะคะรถกระจกสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถเรื่อยๆค่ะ รถคันนี้นะคะ ได้รถสวยรถเดิมมากๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีกล้องมองหลังนะคะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์หลังนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง3จุดเลย นะคะ เดี๋ยวเราเปิดดูภายในกัน ค่ะ มาดูภายในกันนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้ฝากระโปรงฝาท้ายเดิมๆเลยนะคะ รอยอาร์คนะคะ อยู่ครบทุกชิ้นเลยนะคะ รถไม่มีชนเลย ได้รถสวยๆแบบนี้เลยใครสนใจหรือหารุ่นนี้อยู่นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะรถตัวนี้นะคะมีความกว้างขวางมากนะคะรถสามารถพับเบาะได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถพับเบาะเก็บได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ สามารถเก็บของได้ นะคะ เก็บของเข้าไปได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถ7ที่นั่งรถครอบครัวอยู่นะคะ ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ด้านหลังตัวนี้นะคะ มี power outlet ให้อีก1ตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา ดึงเบาะขึ้นเนาะแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า ดึงเบาะขึ้นก็ไม่ยากเลยนะคะ ดึงง่ายนิดเดียว ค่ะมาดูภายในกันก่อนนะคะภายในนะคะเปิดเข้ามาก่อนเลยนะคะตัวนี้นะคะด้านในนะคะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะรถเข้ามายังไม่ได้เก็บงานนะคะเดี๋ยวเราจะมีการทำเบาะนะคะทำพวงมาลัยให้ใหม่นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะด้านในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำเลยนะคะแผงประตู ก็จะเป็นสีเทานะคะสลับกับสีดำเนาะนะคะเดี๋ยวเราสตาร์ทรถดูกันก่อน กระจกบานคนขับนะคะเป็นปรับเป็นออโต้เลยนะคะตัวนี้ นะคะแล้วก็กระจกด้านข้างนะคะ ปรับพับเข้าพับออกปรับเลนไฟฟ้าได้เลยนะคะตัวนี้ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นรถมานะคะพวงมาลัยตัวนี้นะคะเดี๋ยวเรามีการทำพวงมาลัยให้ใหม่นะคะเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเรายังไม่ได้ทำอะไรกับตัวรถเลยนะคะรีบเอามารีวิวก่อนเลยนะคะได้ตัวรถสวยมากๆนะคะตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 112,000 โลเท่านั้นเองนะคะ 112,000 โลรถปี 2010 นะคะแล้วก็มาดูทางด้านคอนโซลกันบ้าง คอนโซลนะคะคอนโซลไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะเจ้าของเดิมดูแลรักษาอย่างดีมากๆเลยจริงๆนะคะดูได้เลยนะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะ แล้วก็มาดูที่ช่องเก็บของกันบ้างตัวนี้นะคะเจ้าของเก่านะคะใช้งานน้อยมากๆนะคะไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานนะคะนี่การเข้าศูนย์เช็คระยะนะคะก็มีการเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดเลยนะคะ ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะรถสวยๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปิดก่อน นะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อกันเข้ามาได้เช่นกันนะคะตัวนี้นะคะปูพรมกระดุมนะคะอย่างนี้เลยนะคะรอบคันแล้วนะคะแล้วก็ ตรงนี้ นะคะก็จะเป็นช่องวางของ เล็กๆน้อยๆต่างๆนะคะแล้วก็จอนะคะก็จะเป็นจอวิทยุ FM AM CD DVD ได้เลย นะคะกดได้ตรงนี้เลย นะคะอย่างนี้เลย เราก็สามารถใส่ CD DVD ตรงนี้ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะแอร์นะคะก็สะดวกสบายนะคะการใช้งานนะคะสามารถหมุนปรับอะไรตรงนี้ได้เลยนะคะ ตามโหมดการใช้งานความต้องการเลยนะคะแล้วก็เกียร์นะคะเกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วตรงนี้ด้วย นะคะมีที่วางแก้วมีที่วางของนะคะหรือว่าถ้าเราไม่ใช้นะคะเราก็สามารถเก็บได้ปรับได้ถ้าไม่ใช้ก็สามารถเก็บแบบนี้ได้เลย นะคะแล้วก็ตัวเบาะนะคะตัวเบาะก็เพิ่มความสะดวกสบายให้เราด้วยนะคะสามารถดึงขึ้น นี่อย่างนี้ได้เลย นะคะกลไกเยอะมาก นะคะ แล้วก็ตัวนี้ ก็เป็นอย่างนี้ได้เลย นะคะเบาะ แล้วก็ตัวนี้เบาะนะคะ ด้านคนขับ นะคะก็มีที่วางแขนนะคะ ให้สองข้างเลยนะคะแล้วก็มาดูด้านบนเพดานกันบ้างนะคะสภาพด้านบนเพดานนะคะก็จะสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยไม่มีริ้วไม่มีรอยนะคะไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยไม่มีเป็นขุยเป็นคราบอะไรเลยนะคะ มาดูที่ตัวนี้กันบ้าง ตัวปัดที่บังแดดนะคะอันนี้พลาสติกยังไม่ได้แกะนะคะก็คือมีกระจกนะคะมีกระจกอันนี้เราไม่ได้แกะให้ดูเนาะมีกระจกมีอะไร ด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ มีกระจกมีอะไรเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ด้านนี้นะคะจะเก็บแว่นเก็บอะไรก็ได้ ตัวนี้ไฟนะคะใช้งานได้ปกติเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแถวที่2กันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแถวที่2กันนะคะแถวที่2นะคะก็จะเป็นเบาะหนังดำนะคะเช่นเดียวกันอันนี้เรามาอยู่ที่แถว2กันแล้วนะคะด้านหน้านะคะฝั่งคนขับนะคะก็จะเป็นช่องเก็บของใส่เอกสารอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วแต่เลยนะคะตัวนี้นะคะมีจอกลางด้วย จอนี้เปิดไฟได้ นะคะเป็นจอแบบนี้นะคะสามารถจูนนะคะเป็นโหมดการใช้งานต่างๆได้เลยนะคะตัวนี้ แล้วก็ เดี๋ยวปิดไฟก่อน โอเคแล้วก็มาด้านนี้กันบ้างนะคะด้านนี้ ก็จะเป็นเบาะเมื่อสักครู่ นะคะ ที่ทำ ถ้าเปิดมาจากด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นะคะก็จะมีลักษณะการใช้งานข้อควรระวังอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ครบเป็นเบาะเดิมติดรถเลยนะคะตัวนี้นะคะแล้วด้านข้างดูที่น็อต ฝา ประตูนะคะด้านข้างนะคะรถคันนี้นะคะไม่มีเปลี่ยนประตูไม่มีถอดประตูเลยนะคะ รถสวยมากๆเลย ค่ะแล้วก็มาดูทางด้านนี้กันบ้างนะคะก็จะเป็นช่องแอร์นะคะช่องแอร์เราสามารถปรับ โหมด ความแรงของแอร์ได้เลยนะคะตรงนี้ระดับ1ระดับ2แล้วก็ระดับ3ได้แบบนี้เลยนะคะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะมีที่วางแก้วตรงนี้ให้เลยนะคะแล้วก็มีด้านล่างด้วยนะคะก็แล้วก็เบาะนะคะตัวเบาะนะคะก็จะเป็น3ตอนค่ะ ปิดลงมาให้เป็นเบาะกลางก็ได้นะคะเดี๋ยวเราไปพับเบาะแล้วดูด้านหลังกันบ้างค่ะแถวที่3 ตัวนี้ เบาะก็สามารถเดินหน้าถอยหลังได้นะคะ แต่ว่าพับ เบาะจะพับได้แค่นี้ นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาพับทางด้านนี้กันบ้าง
ก็เดินหน้า
แล้วก็ตัวนี้นะคะพับมาแบบนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปนั่งแถว3กันนะคะแล้วก็ลองจำลองการนั่งของจริงนะคะก็คือ ดันรถดันเบาะเข้ามา อย่างนี้เลยนะคะก็สามารถนั่งสะดวกสบายค่ะ เบาะก็ ปรับเอนได้ นะคะปรับเอนได้ไปถึงนู่นเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะมีที่วางแก้วนะคะฝั่งนี้มี2อันฝั่งนี้มี1ที่นะคะเดี๋ยวรายละเอียดนะคะอ๋อมีช่องแอร์ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีช่องแอร์ให้คนด้านหลังเหมือนกันนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดห้องเครื่องกันนะคะเวลาคนหลังอยู่ด้านหลังนะคะก็สามารถ ดันเบาะได้นะคะมีที่เหยียบอยู่ นะคะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่อไปที่ห้องเครื่องเลยค่ะ ตัวนี้นะคะมาดูห้องเครื่องกันเลยนะคะตัวนี้ฝากระโปรงเดิมๆเลยค่ะ สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะคะอันดับแรก นะคะฝากระโปรงไม่มีถอดค่ะน็อตไม่มีขยับเลย ค่ะแผ่นกันความร้อนนะคะก็บอกได้เลยนะคะว่าเราไม่ได้ผ่านการใช้งานอย่างหนักมานะคะตัวนี้ ค่ะมาดูที่คันหน้ากันบ้างนะคะรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตั้งแต่ต้นคลิปที่พูดไปแล้วเนาะ ค่ะคันหน้าเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยจะได้เป็นขนาดเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี ค่ะ ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะ ตัวนี้ เราก็ดูรายละเอียดนะคะภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถไปเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้นะคะจะเป็น Space Wagon นะคะตัวนี้เป็นปี 2010 นะคะตัวนี้เป็นตัว 2.4 GT ท็อปสุดของรุ่นเลยนะคะสำหรับราคานะคะราคาในคลิปนี้นะคะจัดโปรโมชั่นนะคะจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่สนใจเลยนะคะที่ดูคลิปนี้เลยนะคะราคาอยู่ที่ 398,000 บาทนะคะย้ำอีกทีนะคะ 398,000 บาทเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามานะคะ ที่เบอร์ที่ขึ้นให้ได้เลยนะคะ 0910482587 รถตัวนี้นะคะเพิ่งเข้ามายังไม่ได้เก็บงานเก็บอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรามีทำพวงมาลัยทำเบาะอะไรให้ใหม่นะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่จะเดินทางเข้ามาดูรถด้วยตัวเองนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาดูได้ที่ซอยบรมราชชนนี 99 นะคะ ตลิ่งชันกรุงเทพนะคะ หรือจุดใหญ่ๆ ก็คือเลยสายใต้ใหม่มาประมาณ 900 เมตรนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะ ให้นอกสถานที่ นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ มาถึงช่วงท้ายคลิปนี้แล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะขายรถนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ที่ขึ้น ด้านนี้ได้เลยนะคะ ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นรถสไตล์ไหนนะคะ ลองติดต่อกันเข้ามาดูก่อนนะคะ เราสามารถประเมินราคารถออนไลน์ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่นรถยุโรปรถสไตล์ไหนก็ลองติดต่อกันเข้ามาดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากรถ Space Wagon นะคะ 2.4 GT ปี 2010 นะคะ ราคา 398,000 บาทตัวนี้เอาไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ